ดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวิลด์แพลนท์ซึ่งประกอบไปด้วยเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้ครับมาติดตามผลการทำงานของทั้ง3นะครับเรียกกันว่าใช้3เกลออย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วเขารู้จักกับ3เกลอเนี่ยนะครับ มาเป็นอย่างดีจากการดูจาก YouTube ดูจาก Facebook ต่างๆ แล้วก็นำมาใช้จนประสบความสำเร็จ ที่นี่ครับอยู่ที่บ้านเลขที่ 6 หมู่ที่ 9 ครับ บ้าน ปลักโอนครับตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ที่นี่เรียกได้ว่าเจ้าของสวนแห่งนี้เขาตั้งใจครับมาดูแลสวนของแม่ยาย พอเข้ามาดูแลสวนของแม่ยายตอนที่อายุเขาสัก 4-5 ปีนั้นนะครับ ปรากฏว่าโรคเต็มเลยครับไม่ว่าไฟทอปธอร่าใบนะครับต้นอะไรต่างๆ ไม่สวยงามตามใจเขาที่เป็นนักชาวสวนอย่างแท้จริง พอเขามาทำเท่านั้นแหละครับ ปีแรกต้นทุเรียนหมอนทองสอนเป็น 70 ต้น โอ้โหครับ ได้ผลผลิตในตอนอายุ 6 ปี ถึง 4 ตันด้วยกัน มาดูนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 7 ของต้นทุเรียนอายุของต้นทุเรียน เขาทำเป็นปีที่ 2 นะครับ โดยใช้3เกลออย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เป็นอย่างไรมาพบกับชาวสวน หัวใจกล้า หัวใจยั่งยืนคนนี้ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
มีชื่ออย่างไรครับเรียนบอกพี่น้องด้วยครับผม
ชื่อพิวัฒน์สอนเกตครับเป็นเจ้าสวนอยู่ปักโอนครับ
ครับ อ๋อที่นี่นะครับ
ครับผม
ที่ปลักโอนแห่งนี้
ครับ
นะครับ พี่ ชื่อเล่นมีไหมครับ
มีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนนครับ
พี่เนนนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าพี่เนน
ครับผม
พี่เนนครับพี่เนนเข้ามาดูแลสวนแห่งนี้เนี่ย สวนแห่งนี้นี่มันมีจำนวนกี่ต้นกี่ไร่อายุเท่าไหร่กันครับ
ทั้งหมดมันมีอยู่70 กว่าต้น
70 ต้นนะครับ
ครับผม
ทุเรียนพันธุ์อะไรครับเนี่ย
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับ
ครับ
ดังนั้นทุเรียนหมอนทองเนี่ยตอนที่เราเข้ามาดูแลครั้งแรกนั้นนะครับ นี่เป็นสวนของ
แม่ยายครับ
แม่ยายเราเองนะครับโอ้โหตอนที่เข้ามานั้นต้นทุเรียนอายุกี่ปีครับที่พี่เนนมาดูแล
ครับผม ตอนย่างปีที่5ครับ ยังไม่ทำสารที
ยังไม่มีผลเลย
ยังไม่ผลเลยครับ
เราเรียกว่ารู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยทางไหนครับ
ก็ดู YouTube ครับ
ครับ
แล้วก็เอามาลองใช้ดู
อ๋อ
แค่ซื้อแค่ขวดเดียวเองครั้งแรก
ครับ
ครับพอใช้แล้วก็มันเห็นผล
ครับ
แล้วก็ติดตาม
ติดตามเลย
ครับผม
ตอนที่เราเอามาใช้นั้นต้นทุเรียนของแม่ยายเราเนี่ยนะครับ มันมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ
เป็นท็อปเชอร่าบางต้นก็ยืนตายครับ
ครับ
ครับผมก็มาฉีดมารักษามาดูแล
อ๋อเรียกว่าเราเข้ามาทำนั้นช่วงนั้นเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามีสามเกลอ
ครับยังไม่รู้ครับ
แต่เราเจอไฟทอปธอร่า
ใช่ครับ
ว่ามันขึ้นที่นี่ก็ยังเห็นร่องรอยแผลของเขาถูกไหมครับ
ครับผม
ตอนนั้นแผลมันหนักขนาดไหนครับ
บางครั้งมันก็บางต้นมันก็รอบเลยครับเกือบรอบเหลือประมาณสัก2 นิ้ว
ถ้ามันรอบนี่เกิดอะไรกับต้นไม้ครับ
คือว่ามันรอบก็คือมันไม่ไหวมันต้องตายครับ
ต้องตายแน่นอน
ต้องตายแน่นอน
และพอเราตอนนั้นถามแม่ยายไหมว่าแม่ยายรักษายังไง
เขาบอกเขาทำไม่เป็น มาช่วยหน่อย
อ๋อถึงขั้นบอกปากกับลูกเขยเลยว่า
ครับ
มาช่วยแม่หน่อยเถอะ
มาช่วยหน่อยทำไม่เป็น
พอเรามาช่วยเราไปเจอสามเกลอมา เราเอามาช่วยอย่างไรครับ
ก็มาครั้งแรกก็ฉีดก่อน แล้วก็มาทาต้น
ฉีดด้วยอย่างไรครับ
ก็ฉีดกับเนี่ยทั้งบนทั้งล่างฉีดหมดเลยครับ
หมายถึงใช้ตัวไคโตซานผสมกับเวอร์แพนผงสีดำ
เวอร์เพนครับผม
แล้วก็นำมาฉีด
ครับ
ในอัตราส่วนอย่างไรครับ
ผมใช้อยู่น้ำ1,000 ลิตรใช้หนึ่งซองครับ
ครับ
ครับ
1 ซอง
หนึ่งซองกับน้ำ 1,000 ลิตร
น้ำพันลิตร1 ซองแล้วก็1 ขวดไคโตซาน
ครับผม
นี่คือสูตรปกติเลย
สูตรปกติครับ
แล้วเราก็ทาด้วย
ทาด้วย
ทาที่แผลเขาด้วย
แผลด้วยฉีดที่แผลฉีด เชื้อฉีดหมดทั้งพุ่มเลยครับ
โอ้ฉีดหมดเลย
ฉีดหมดเลย
กี่วันครั้งครับ
ผมฉีด7 ถึง 10 วัน
พี่เณรครับก่อนหน้าที่เราใช้นั่นนะครับ สูตรของเรานั้นเราใช้ยังไงครับในการที่เพื่อดูแลแผลแล้วก็ทำใบด้วยเนี่ยเราทำยังไงครับ
ก็พยายามใช้ให้เยอะขึ้นความถี่มันจะต้องให้เยอะ ความถี่แต่ละครั้งไง
อ๋อไม่อัตราส่วนเท่าเดิมก็คือ1 ซอง1 ขวดน้ำพันลิตร
ครับ
แต่เพิ่มความถี่
เพิ่มความถี่
แล้วถี่ยังไงครับกี่วันครั้งครับ
ครั้งแรก7 วันครั้งที่2 5 วันพอครั้งที่3เราก็ไปอีก7 วันหรือว่ากลับมาอีก3 วัน
อ๋
มันอยู่ที่เทคนิคการใช้
อมีการใช้ประเภทว่า7 วัน 5 วัน
ครับ
7 วัน 3 วัน
ครับ
โอ้เรียกว่าใช้เพื่อการดูแลนะครับทำให้เปลือกของต้นที่เป็นไฟท็อป
ครับมันจะกลืนไวครับ
อ๋อมันสามารถสร้าง
สร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาครับกลืนไว
อ๋อเหรอครับ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเขาก็สร้างใบด้วย
สร้างใบด้วย
ตอนนั้นใบของแม่ยายเราเป็นยังไงครับ
ซีดเหลือง ความเข้มข้นของใบมันน้อย
เหรอฮะ
ครับ
โอ้นี่เรียกว่าความเข้มข้นของใบก็หมายความว่าความเขียว
ความเขียว
ตอนนี้เป็นไงแล้วครับหลัง
ตอนนี้ ผมว่าดูดีครับ
ดูดีกว่าตอนที่
ใช่ครับ
แม่ยายมาขอร้องเราด้วยซ้ำไป
ครับผม
เอาละครับเมื่อใบดีต้นดี ดอก
ผลผลิตก็เยอะนี่ครับ
อ๋อ
ตัวอย่าง
อันนี้ของรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ครับ
แต่ตอนรุ่นนั้นน่ะปรากฏว่า มันก็ทำให้ดอกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่าน้อยกว่านี้ครับเพราะเราเพิ่งใช้เพราะว่าใช้มาเป็นปีมันก็ลักษณะแบบนี้ครับ
อันนี้คือ อ๋อตอนนั้นเราเพิ่งใช้
เพิ่งใช้ครับ
มันก็น้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้
แล้วก็ตอนนั้นพอน้อยกว่านี้เนี่ย ผลผลิตที่ได้เนี่ยครับเอาพาร์ทไปเลยก็แล้วกัน70 ต้นตอนนั้นถูกไหมครับ
ครับ
อายุ6 ปีและเพิ่งสอนเป็น ผลผลิตทั้งหมดที่ได้มันกี่ตันกันครับเอาอย่างนี้เลยดีกว่า
4 เกือบ 5 ตันครับ
4 เกือบ 5 ตัน
ครับ
70 ต้น
ครับ
อายุ6 ปีนี่นะ
6 ปีครับ
5 ตันเลยทีเดียว
ครับ
ถือว่า พิเศษกว่าสวนที่เราเคยไปดูมาไหม
ถ้าว่าใช้ตัวนี้มันดีกว่าครับ
ดีกว่าเลย
ดีกว่าครับ
ผลผลิตดีกว่าที่เราเป็นชาวสวนโดยกำเนิดถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็ไปดูมาหลายสวนทำมาหลายครั้ง
ดูแลทำหลายสวน
เอาละครับนั่นคือส่วนที่เจอกันในปีที่เรียกกันว่าสอนเป็น
สอนเป็นครับ
ทุเรียนสอนเป็น พาดมาถึงตรงนี้ครับขณะที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้เดือนกรกฎาคมปลายเดือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าขณะนี้ที่ผมเห็นก็คือมีดอกออกเต็มไปเลยช่วยบอกกระบวนการตรงนี้ให้ผมฟังนิดหนึ่งว่าพี่เณรทำอย่างไรครับโดยละเอียดเลยนะครับว่ามันถึงเป็นอย่างนี้อย่างที่ผมมาเห็นและพี่เณรอยากให้ผมและพี่น้องเกษตรกรได้เห็นว่าปีนี้พี่เณรทำอะไรกับต้นทุเรียนอายุ7 ปีบ้างครับเชิญครับ
สะสมอาหารให้เยอะขึ้น
ครับ
200 ลิตรก็ใช้ครึ่งซอง ตอนที่เราต้องการคือสะสมอาหารในตัว
ครึ่งซองต่อน้ำ
200 ลิตรครับ
โอ้ แล้วไคโตซานล่ะครับ
อะโดซานก็ใช้300 ถึง 500เลยครับ
300 ถึง 500 ซีซี
ครับ
กับน้ำ200 ลิตร
200 ลิตร
ส่วนเวอร์แพนผงนั้นใช้ประมาณ
ครึ่งซองเลย
ครึ่งซองเลย
ครับ
น้ำ200 ลิตรกี่วันครั้งนะครับเมื่อกี้
7 วันครั้งครับ
7 วันครั้ง
ครับ
เพื่อจะทำให้ ดอก
ดอกออกมาดีครับ
ออกมาดีเลย
ครับ
แล้ววิธีการพ่นล่ะครับ
วิธีการพ่นก็คือว่าพ่นหมดทั้งต้นทั้งใบหมดทุกอย่างเลยครับ
ครับ ครับอ๋อทั้งต้นทั้งใบหมดเลย
หมดเลย
แล้วต้องมีพิเศษไหมครับว่าตรงไหนตรงท้องกิ่งปลายกิ่งอะไรยังไงไหม
มันอยู่ที่ว่าแต่ละครั้ง ถ้าว่าเราต้องเห็นดอกมาเราก็ต้องฉีดใต้กิ่ง
อ๋อถ้าเห็นเริ่มดอกมีมาเล็กๆเนี่ย
ครับ ครับต้องฉีดใต้กิ่งแล้ว
โผล่ขึ้นมาเนี่ย
ครับเปิดตาดอกครับ
ใต้กิ่งเลยเปิดตาดอกเลย
ครับผม
พอเปิดตาดอกเสร็จเนี่ยนะครับ อัตราส่วนอย่างนี้กี่วันครั้งนะครับ
มันจะเหลือ5 วันแล้วครับทีนี้
5 วัน
5 วัน
ถี่ขึ้นมาเลย
ตีขึ้นมาเลยครับ
โอ้5 วันครั้ง5 วันครั้ง
ครับ
ตรงเนี้ยดอกขนาดเนี้ยเราพ่นมากี่ครั้งแล้วครับที่เห็นกันอยู่เนี่ย
ตอนนี้ดอกขันนี้ก็มัน ไปอีก2 เดือนกว่าแล้วครับ
นี่2 เดือนกว่าแล้วนะ
ครับผม
โอ้ก็หมายความว่าเราถี่มาขนาด2 เดือนกว่าเลย
ใช่ครับ
5 วันครั้งนี่นะ
5 วันครั้งครับ
พี่เณรครับในพี่เณรช่วยบอกผมหน่อยเถอะครับว่าหลังจากทำกระบวนการนี้เสร็จแล้วเนี่ย ดอกที่เห็นนะครับการติดดอกออกผลเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรในวันข้างหน้าครับ
มันก็จะติดดีครับมันจะยาวขึ้น
ครับ
ความสมบูรณ์ของดอกมันจะมีเยอะครับ
อ๋อพอมันยาวขึ้นปุ๊บมันก็มีโอกาสจะติดเกสรติดอะไรมากขึ้น
ติด ใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็ก้านดอกมันก็จะเหนียวขึ้น
มันก็เหนียวขึ้น
อ๋อ
มันก็ยาวจะยาวขึ้นความสมบูรณ์มันจะมีเยอะกว่า
เยอะกว่าถ้าอย่างเนี้ยถ้ามันจะติดลูกในปีนี้ พี่เณรคิดว่าเมื่อปีตอนที่เราสอนเป็นนั้นเรายังทำแบบประเภทแบบว่ายังไม่เต็มที่ถูกไหมครับ
ครับ ไม่ใช่ครับ
ยังได้เกือบ5 ตัน
ครับ
ปีนี้เราทำขนาดนี้เนี่ยครับ พี่เณรคิดว่ามีอะไรที่จะมารบกวนสิ่งที่วันข้างหน้าที่จะมันจะไม่ได้เลย5 ตันไปไหมครับ
ผมว่าน่าจะไม่มีครับเพราะว่ามันออกหมดทุกต้น
ออกมาทุกต้นเลย
ครับแล้วก็เยอะทุกต้น
ไอ้70 ต้นนี่ครบทุกต้นเลย
ครบทุกต้นครับ
ไม่
ไม่มีสักต้นที่ว่าไม่ออก
เหรอฮะ
ออกทุกต้นครับ
โอ้โห นี่ก็ยืนยันจากพี่เณรแล้วด้วยสายตาเราก็มาดูออกครบทุกต้นเลยใน70 ต้นถูกไหมครับ
ครับผม
พี่เณรลองคำนวณสิครับว่าปีก่อนหน้านั้นขนาดเราทำแบบว่าเพิ่งรู้จักแล้วก็ใช้ตามที่ดู YouTube มา
ครับ
ปีนี้ครับพี่เณรคิดว่าผลผลิตของเราเนี่ย จะได้สักกี่ตันโดยการประมาณจาก ความประสบการณ์ของพี่เณร
เพราะว่าไม่ต่ำจาก8 ตัน
8 ตันนะ
ครับ
โอ้โห นี่ก็ถือว่าพี่เณรให้คำมั่นสัญญานะครับว่าสิ่งที่เขาผ่านประสบการณ์มาเป็นชาวสวนโดยกำเนิดและที่สำคัญครับเขาก็มองว่าสิ่งที่จะทำให้สวนของแม่ยายซึ่งเป็นของภรรยาเขาเนี่ยแหละครับ จะสามารถทำให้ผลผลิตนั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยปีนี้พี่เณรกำลังทำดอกอยู่นี้นะครับ โอกาส8 ตันและมากกว่านั้นพี่เณรก็ยืนยันอย่างนี้พี่เณรครับพูดไปเดี๋ยวมันกับผมพูดเอง
ครับ
พี่เณรช่วยบอกเพื่อนพ้อง น้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนที่เขากำลังทำดอกแบบพี่เณรแล้วก็มีปัญหาแบบพี่เณรและอยากได้ที่เรียกว่า5 ภู 6 ภูแบบพี่เณรพี่เณรช่วยบอกเขาทีนะครับ
มันต้องทำตั้งแต่ ฟื้นฟูต้นก่อนครับพอถึงเข้าเวลาจังหวะของมันเราก็ลงสารเสร็จแล้วก็สะสมอาหารไปเรื่อยๆไปตามในขั้นตอนของเขาทีแรกเราก็ดูผลผลิตมันก็ตามมาเองครับ
โอ้โหชัดเจนนะครับนั่นคือว่าความในใจของผู้ที่มีประสบการณ์บอกได้ว่าถ้าท่านทำตามพี่เณรนะครับโอกาสที่มีความสุขกับการที่จะต้องมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็ลดลงลดลงที่สำคัญครับ ลูกออกมาสวยงามน้ำหนักดีนะครับ5 ภู 6 ภูมีแน่ๆโอกาสอีก3 เดือนข้างหน้าต่อจากนี้ไปเตรียมมาดูกันได้
ได้ครับเราได้เลยครับอีก3 เดือน
ครับ มาดูได้เลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงเป็นแล้วจริงนะครับพี่เณรยืนยันนะครับจากบ้านปักโอนแห่งนี้พี่เณรครับต้องขอขอบคุณพี่เณรเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
ที่ได้ให้ความรู้นะครับความคิดความอ่านของความยั่งยืนและความก้าวหน้าที่สำคัญครับ มันลดภาระเรื่องของหนี้สินต่างๆช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐานที่สำคัญเกินมาตรฐานด้วยถึงขั้น5 ภู 6 ภูน้ำหนักก็ดี 3-6 กิโลทีเดียวอย่างนี้แหละครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็อยากนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนได้รู้กันว่าโลกใบนี้ครับมีนวัตกรรมที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องโดยเฉพาะ3 เกลอจะไปทุกแดนดินทั่วไทยโอกาสนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าไปเจอกับทุกคนที่รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนอย่างนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ